ความสนุกสนานนะครับเหมือนกับเมื่อคืน
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะตอนนี้คุณลุงพลก็ขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ
คงจะไม่มีเรื่อง ที่ท่านนะครับที่ทำให้งานนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับด้วยความร่วมแรงร่วมใจทุกๆฝ่ายนะครับถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านคอยให้การสนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตน นะครับแล้วก็ เป็น แม่งานนะครับในส่วนต่างๆนะครับจนทำให้งานขององค์พ่อปู่ปาริจิตนคราชในปีนี้นะครับยิ่งใหญ่นะครับเท่าที่ลุงได้จัดงานขึ้นมานะครับก็คงจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับในการจัดงาน นะครับ สมโภชหรืองานบวงสรวงองค์พ่อปู่ปาริจิตนคราชในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ในปีนี้นะครับซึ่งเป็นปีที่สองหลังจากที่เราบวงสรวงนะครับอัญเชิญองค์พ่อปู่นะครับปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะ อ่าโอเคครับขออภัยครับเมื่อต้นปีนะครับแล้วก็มาจัดในเดือนธันวาซึ่งปลายปีนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ดูนะครับหมอลำซิ่งอภัสราฟ้าสกลนะครับอย่างสนุกสนานนะครับใครที่มีลีลานะครับ นะก็ออกมาแดนด้วยกันวันนี้คุณแม่ซันนี่นะครับท่านก็จะ มาแดนด้วยนะครับนะวันนี้ แม่คุณเปิ้ลนะครับ นาครศิลาชัยนะครับวันนี้ท่านได้ให้เกียรตินะครับมาวันนี้บอกจะขอบาสโลปกับลุงพลนะครับก็ ยินดีนะครับทุกคนนะ YouTube ทุกคนนะครับช่วยกันมาเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่จะออกมานะครับร่วมเต้นรำในค่ำคืนนี้นะครับก็สำหรับลุงพลก็ลุงพลเองก็ขอกล่าวขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
นะครับขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับให้กับลุงพล นะครับก็ อย่างที่ลุงพลได้พูดกล่าวไปแล้วนะครับและต้อนรับนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับท่านต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจำปาดงหมู่ห้าหมู่หกแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียง นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน YouTube ทุกช่องครับลุงพลป้าแตน พร้อมกับสารวัตรสภ.อำเภอวานรนิวาสนะครับที่มาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่วันนี้ นะครับเอ่อก็ ขอให้ลูกหลานนะครับอยู่กับความเรียบร้อยนะครับมวลแบบมวลแบบบ่มีเรื่องมีราวนะครับเนาะ ในเมื่อ วัตถุประสงค์นะครับจ้างมาให้ลูกให้หลานญาติพี่น้องเข้ามา ให้มีความสุขนะครับม่วนแบบ สนุกสนานบ่มีเรื่องมีราวกันนะครับก็อยากก็จะให้ตีกันฆ่ากันเกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็ทีมงานท้องที่ของเรานะครับก็จัดกำลังเต็ม นะครับอาวุธก็เพียบพร้อมนะครับก็เตรียมอยู่ตลอดนะครับ ตามทุกซอกทุกมุมทางเข้าทางออกนะครับจัดกำลังเต็มพร้อมกับสภ.วานรวิราชของเรานะครับก็ วันนี้นะครับผมแนะนำวันนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับลุงพลป้าแตนแล้วก็ ผู้ที่ผู้ใหญ่ใจดีครับที่มี ความอุปการะนะครับให้มี งานในวันนี้เกิดขึ้นนะครับก็ขอกล่าวคำกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ด้วยเพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับให้กับเมื่อสักครู่นะครับฟังหมู่ห้านะครับท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่หกครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็เรียนลุงพลป้าแตน ท่านสารวัตรปราบปรามแล้วก็คุณอนุวัฒน์ แล้วก็ ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับชาวบ้านเราทั้งสองหมู่บ้านและบ้านใกล้เรือนเคียงทุกคนนะครับวันนี้ก็ เป็น เป็นวันสนุกสนานอีกวันหนึ่งนะครับที่ทาง ท่านลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับได้ ได้มีมหรสพนะครับในวันนี้ หมอลำซิ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับสนุกสนานเต็มที่แล้วก็น้องๆเยาวชนนะครับที่ที่มาร่วมงานก็ขอให้สนุกสนานอย่างมีขอบเขตนะครับถ้า พลาดพลั้งประการใดมานะครับทางทีมงานรักษาความสงบของเราก็อาจจะจัดให้ท่านอย่างเต็มที่เลยวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเตรียมมือสักครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่เหมาที่เราเรียกกันอยู่นะครับเป็นผู้รับผิดชอบท้องที่ตรงที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ
พี่เสือขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับที่ท่านอยู่กับเรามาตลอดตั้งแต่นะครับต้นปีมานะครับที่เรามีงานบวงสรวงนะครับท่านอยู่กับเราจนรถคันสุดท้ายออกจากลานนี้นะครับท่านเป็นสารวัตรปราบปรามนะครับสภ.วานรนิวาสนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านได้กล่าวพูดคุยกับพี่น้อง
ยังไม่ถึงแปด
เอฟ ซีครับ
ยาวๆไปเลย
ครับกราบเรียนคณะกรรมการจัดงานนะครับลุงพลป้าแตน ท่านผู้นำผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้งสองหมู่นะครับหมู่ห้าหมู่หก แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับตำบลกุดเรือคำและก็ตำบลใกล้เคียงนะครับ ที่มาเที่ยวงานนะครับ วันนี้นะครับกับผมพันตำรวจโทนพดลถางโป้นะครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวานรนิวาสนะครับ ก็ได้นำกำลังเจ้าที่ตำรวจนะครับบูรณาการกับทีมชลบอพพล แล้วก็กู้ภัยกู้ชีพนะครับมาดูแลความสงบเรียบร้อยให้แก่พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานนะครับ ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนมาเที่ยวงานก็จะได้รับความสนุกสนานนะครับความปลอดภัยในการเดินทางกลับบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับก็ขอให้พี่น้อง ที่มาเที่ยวงานในวันนี้นะครับก็สนุกในขอบเขตนะครับครับเบื้องต้นแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณท่านนะครับสวก นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นแม่งานนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดหานะครับ เวทีดนตรีนะครับอภัสราฟ้าสกลของวันนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณนาทีครับได้พูดคุยสักนิดหนึ่ง
ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับแม่แอนไกลครับแล้วก็ขอบคุณนะครับป้าแตนนะครับแล้วก็กระผมนะครับที่ได้เอาหมอลำซิ่งนะครับมาในงานองค์ปู่นะครับก็ ที่สำคัญครับขอบคุณน้องโจ้ครับแล้วก็ขอบคุณพัสลานะครับนะหมอลำประจำ งานองค์ปู่ครับก็ขอบคุณมากๆที่ วันนี้ครับน้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ครับเต็มที่ก็ขอให้ทุกท่านครับสนุกนะครับร่วมกันนะครับอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือครับนะครับให้กับคุณนาทีนะครับงานเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเวทีวันนี้นะครับคุณนาทีนะครับเป็นผู้ประสานงานเป็นผู้จัดหามานะครับขอบพระคุณเจ้าภาพนะครับ ร่วมนะครับ เจ แอน แดนไกลนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่เราจะขาดไม่ได้นะครับเอาไว้ปิดท้ายทุกคืนนะครับ นะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับป้าแตนสักครั้งหนึ่งนะครับป้าแตนได้พูดคุยนะครับ
ปิดท้ายนะวันนี้ก็ก็เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมก็สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ อาจจะเป็น ครั้งแรกนะในรอบที่เรามี การจัดการบวงสรวงปู่ปริจิตรนะคะและมีการแสดงถึงถึงสามวันนะคะก็คือเมื่อคืนนี้วันนี้พรุ่งนี้จะเป็นงานพิธีการเต็มรูปแบบนะคะพรุ่งนี้ก็ อยากจะบอกว่ารู้สึก ขอบคุณนะคะดีใจที่ได้ให้โอกาสเราได้ทำกิจกรรมดีๆนะคะแล้วก็ อยากจะบอกน้องๆนะคะที่ จะอยากมาเที่ยวลองอาจจะลองอยากลองมาเที่ยวนาลุงพลดูในวันนี้นะคะก็ ที่ลุงกับป้าทำและก็ เอฟ ซี ทำทุกอย่างเนี่ยนะคะคืออยากให้ทุกคนสนุกสนานใน ขอบเขตแล้วก็ ไม่เกินเลยนะคะไม่เกินเลยอยากให้มีความสุขนะคะเต้นก็เต้นอย่างมีความสุขนะคะจะดีกว่านะคะอย่ามีเรื่องมีราวนะคะเพราะว่าเรามีกติกาของเราในเขตพื้นที่อยู่ว่าถ้าใครที่มาร่วมงานแล้วทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ ทั้งหมดทั้งมวลไปนะคะตามที่เราติดป้ายไว้นะคะก็อยากให้ทุกคน สนุกสนานกันแบบ ไม่มีเรื่องมีราวนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่กำลังทยอยมานะคะก็ ขอบคุณที่ทำให้มีงานนี้ขอบคุณคุณเหนียวนึ่งขอบคุณ หลายๆคนนะที่ สนับสนุนนะทั้งบายสีทั้งของไหว้ทั้ง เทปูนนะคะทั้งร่วมสร้างองค์บริวารปู่ปาริจิตนาคราชนะคะและยังร่วมให้ความสนุกสนานรื่นเริงกับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ ก็พรุ่งนี้พิธีการก็ตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าถ้า ท่านใดอยากมาร่วมงานตักบาตรนะคะตักบาตรตอนเช้าก็เชิญได้นะคะที่นาลุงพลนะคะลานปู่ปาริจิตนาคราชเจ็ดโมงเช้าเราตักบาตรนะคะเก้าโมงเช้าเรามีนางรำแปดร้อยแปดสิบแปดท่านนะคะแล้วก็ มีการแสดงเรื่อยๆจนบ่ายโมงถึงบ่ายสามก็จะมีการเทศนานะคะเกี่ยวกับเรียกอะไร การเทศการเทศนะคะสามชั่วโมงนะคะแล้วก็สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเริ่มพิธีการพราหมณ์แล้วก็พราหมณ์ทำพิธีการต่างๆแล้วก็เริ่มการแสดงรำถวายปู่ปริจิตนะคะถ้าชาวบ้านท่านใดนะคะอยากจะมาร่วมชมความงดงามในการรำถวายพญานาคก็เชิญได้นะคะวันพรุ่งนี้นะคะในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานกัน แบบ มีสตินะคะนะก็ เป็นห่วงทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ
นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับเสียงปรบมือนะครับที่มีให้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมฝากนิดนึงนะครับ ท่านที่มาเที่ยวก็ดีหรืออะไรก็ดีช่วยกันเป็นหูเป็นตาเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะครับสะกิดนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจนะครับ ตำรวจเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็น ชุดรชบชุดอปพลชุดอาสานะครับบางครั้งไม่สามารถจะมองเห็นทุกคนได้ที่เข้ามาอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะครับให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับเราจะได้ตัดวงจรปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ขึ้นมาบนเวทีนะครับขอบคุณลุงพลป้าแตนขอบคุณท่านสวปวานรนิวาสขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่นะครับเราจะมอบเวทีนะครับให้กับอภัสราฟ้าสกลนะครับได้แสดงกันต่อไปขอขอบพระคุณมากครับนะครับขอเสียงปรบมือสักครั้งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับสำหรับนะครับพิธีการนะครับสำหรับการเปิดการเปิดงานเนาะนะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้ ส่งต่อความสนุกสนานด้านหน้าเวทีของทีมงานพัสลา ฟ้าสกุลเต็มโชว์เต็มรูปแบบครับ